สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะต้องใช้เงินเยอะนะคะ เรื่องความรักยังไม่ค่อยสมหวังนะคะ ยังรอคอยนะคะ แต่ว่าฝันเรื่องคู่ครองนะคะ ชอบฝันความรักคู่ครองนะคะ แต่ช่วงนี้เงินนะคะ จะใช้อะไรก็ควรประหยัด อย่าใช้เงินเยอะนะคะ จะมีเกณฑ์ร้อนใน เป็นแผลในปาก เป็นแผลในลิ้นนะคะ ช่วงนี้ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ พฤหัสบดีเรื่องความรักในช่วงนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะคะ คนใดโสดอยู่ช่วงนี้ยังโสดต่อไปนะคะ แต่เรื่องเงินช่วงนี้ใครยืมเงินก็อย่าให้ยืมมาก ระวังจะโดนโกงนะคะ รักกันชอบกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ก็แนะนำให้ปล่อยปลานะคะ ปลาหมอ ปลาดุก ปลาช่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกสบายนะคะ ในช่วงนี้ก็สู้ๆนะคะ ลาไปก่อนนะคะ อาจารย์ใบเฟิร์น